สวัสดีค่ะ แม่บ้านทำกล้วยไข่เชื่อมค่ะ แม่บ้านมีเคล็ดลับทำให้กล้วยสีสวยเงาไม่ดำไม่เละด้วยนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะใส่ไว้ใต้คลิปแล้วก็ในโพสต์ไว้ให้นะคะ ละลายเกลือ 1 ช้อนชาลงในน้ำนะคะ กะปริมาณน้ำพอท่วมกล้วยนะคะ แล้วก็ปอกกล้วยนำลงแช่ค่ะ เลือกกล้วยที่ไม่ดิบเกินไปหรือสุกเกินไปนะคะ ดิบไปจะฝาดค่ะ ถ้าสุกเกินไปก็จะเละค่ะ ปอกเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ เรามาทำในส่วนของกะทิราดกันค่ะ น้ำสะอาด 250 ml ใบเตยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 500 ml ค่ะ แม่บ้านจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ 4 ช้อนโต๊ะ เพิ่มความหวานละมุนให้กับขนมของเรานะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ คนบ้างหยุดบ้างนะคะ ปล่อยให้น้ำตาลเดือดจนได้ที่นะคะ น้ำตาลได้ที่แล้วก็เอาใบเตยออกได้เลยค่ะ สังเกตเห็นว่าน้ำตาลข้นหนืดเป็นน้ำเชื่อมนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่กล้วยไข่ลงไปได้เลยค่ะ คอยช้อนฟองออกนะคะ เราจะต้มไฟอ่อนค่อนไปไฟกลางนะคะ จนกล้วยเขาใสเงาสุกนะคะ คอยเกลี่ยให้กล้วยโดนน้ำเชื่อมทั่วถึงเลยนะคะ แม่บ้านบีบมะนาว1ซี่ค่ะ ช่วยให้กล้วยไม่ดำสีสวยเงาน่าทานนะคะ เบาไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ กล้วยออกเงาใสๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟพักไว้ได้เลยค่ะ มาทำในส่วนของกะทิราดนะคะ กะทิ 250 ml เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ เปิดไฟอ่อนคนเรื่อยๆนะคะ กะทิจะค่อยๆร้อนจะไม่แตกมันค่ะ สังเกตมีไอความร้อนขึ้นนะคะ เดือดปุดๆก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็คนต่ออีกนิดนึงนะคะ ให้เขาคลายร้อน นำกล้วยจัดใส่จานแล้วก็ราดกะทิค่ะ แม่บ้านใช้กะทิโดยที่ไม่ได้ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ ใครจะใส่แป้งข้าวโพด1ช้อนชาก็ได้ค่ะ จะทำให้ข้นขึ้นนะคะ แม่บ้านชอบกะทิเพียวๆค่ะ
ลองชิมด้วยกันนะคะ ต้องราดกะทินะคะ อร่อยมากๆค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ
ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านจานโปรดด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ